อ้าวเราทั้งหลายต่างมารวบรวมกันทำวัดเย็น ทำวัดเช้า สวดมนต์ต่างๆ เพื่อให้เราเกิดศรัทธาปัสสทะความเลื่อมใส ในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ให้เรามีความปิติ ให้เรามีความยินดี มีความพอใจ ในบุญธรรมกรรมแต่งให้เรามาสร้างคุณงามความดี มาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตนั่นเอง เพราะจิตใจของเรานี้ไม่ตาย ตายไปทุกวัน ตายไปในวันเวลาที่ผ่านไป ผ่านไป ล่วงเลยผ่านไป ช่วงแห่งวัยเราก็ไม่กลับคืนมา แต่เราจะสร้างอริยทรัพย์ให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจคือศรัทธา ศีล หิริโอตตัปปะ พาหุสัจจะ จาคะ และปัญญานั่นเอง อริยทรัพย์7ประการจะอยู่ คู่จิตใจของเราคู่บารมี10ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น เจริญเมตตาต่อตนเอง เมตตาต่อผู้อื่น ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปสู่มนุษย์สมบัติ เพื่อจะไปสวรรค์สมบัติ เพื่อจะเข้าถึงพระนิพพานสมบัติ ก่อนที่เราจะเข้าถึงพระนิพพานสมบัติ เราต้องเจริญมรรคได้ถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ถูกธรรมแล้ว เราก็เจริญสัมมาทิฏฐิ ความเห็นว่าการที่เราได้เสียสละเวลามา สวดมนต์ให้เรามีความปิติให้ความพอใจ มีความดื่มในบุญทานการกุศลที่เราได้ทำไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องเสียทอง แต่มีการเสียสละเวลามาสร้างอริยทรัพย์ สร้างศรัทธา สร้างวิริยะ สร้างสติ สร้างสมาธิ สร้างปัญญา สร้างอริยทรัพย์ 7ประการ สร้างภาละคือพลัง สร้างอินทรีย์คือความเป็นใหญ่ ใหญ่ในการเจริญศีล เจริญธรรม เจริญกรรมฐาน พิจารณากายสังขารของเรา ว่าเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณาทุกวัน ถ้าเราไม่พิจารณาทุกวันแล้ว เราก็จะเป็นคนที่ไม่มีกรรมฐาน ไม่มีพิจารณากรรมฐาน เราก็ติดในผมขนเล็บฟันหนัง หนังฟันเล็บขนผมนั่นเอง ย้อนไปย้อนมามันก็ติดพันกับนี่แหละ มันก็เป็นกามโทษก็ได้ ถ้าเรายึดมั่นถือมั่นในกามทั้งหลาย แต่ถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในกามทั้งหลาย เราก็เป็นกามคุณ เพื่อเกื้อหนุนให้กันไปสู่ความคุณงามความดี เกื้อหนุนให้เราได้มีโอกาสสร้างบารมีนั่นเอง ภรรยาสามีก็เป็นทิศเบื้องหลังที่หนุนนำให้เรามีโอกาสได้สร้างคุณงามความดี ทิศเบื้องขวาคือครูบาอาจารย์ที่อบรมสั่งสอนของเราฟังแล้วก็ฟังอีก ได้ยินแล้วก็ได้ยินอีกนั่นเอง นี่แหละการมีครูบาอาจารย์ที่ดีเราก็ สั่งสอนตนเองนั่นเอง แต่ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ภายในเราต้องสั่งสอนตนเอง เราต้องทำตนเองให้เป็นผู้มี บัณฑิตนักปราชญ์อยู่ในจิตใจ มีการสอนอบรมตนเองเต็มที่เต็มกำลัง ปริยัติรู้คัมภีร์ปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลสปฏิเวทรู้แล้วละปล่อยวางนั่นเอง นี่แหละ การสอนตนเองย่อมสอนตนเองให้ตั้งมั่นก่อน แล้วค่อยเอาน้อมทำคำสั่งสอนของพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัตินั่นเอง พอการเวลาล่วงเลยผ่านไปอากาศมันก็ไม่เหมือนเดิมทุกวัน เปลี่ยนแปลงไปทุกวันมีหมอกมีควันไปเรื่อยๆอีกหน่อยเราก็ต้องอยู่ในห้อง อยู่ในหับอยู่ที่บ้านของเราไม่สามารถออกไปข้างไหนได้เพราะอะไร เพราะหมอกควันก็มากขึ้นแล้วมันก็ต้องอยู่ในห้องแอร์บ้างอยู่ในที่มิดชิดไม่ให้ฝุ่นควันทำให้เราตายเร็วนั่นเองนี่แหละ สิ่งที่โลกมันไม่น่าอยู่ไม่น่าจะ อยู่อาศัยเท่าไหร่มันมีแต่พิษต่างๆบางคนก็โทษนั้นโทษนี้แต่เราไม่โทษใครเราเทศว่าตัวเองเนี่ยอยู่ไม่ถูกที่ ไม่ถูกจุดเองเลยทำให้เราต้องเกิด โรคต่างๆโรคทางกายก็มี แต่โรคทางจิตเราต้องเอาธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มาประพฤติปฏิบัติให้มีขันติความอดทนอดกลั้น เป็นตบะธรรมเครื่องเผากิเลสนั่นเองถ้าเราไม่มีอดทนอดกลั้นแล้ว มันก็อ้างสารพัดอ้างร้อนมากหนาวมากเย็นมากมาฟังทำไมสารพัดที่มันจะอ้างนั่นเองนี่แหละ เป็นข้ออ้างของกิเลส 1,500 ตัณหา108มันก็อ้างสารพัดเลยไม่สนใจในการสวดมนต์แผ่เมตตา อนุโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนเลยเป็นคนที่ ไม่สนใจในบุญทานการกุศลแล้วก็เหินห่างจากคุณงามความดีไปเรื่อยนั่นเองเพราะคนดี ทำดีง่ายจะทำชั่วยาก คนชั่วทำชั่วง่ายง่ายจะมาทำดีทำบุญทำกุศลจะมาสวดมนต์ฟังธรรมจะมาเข้าวัดมาทำบุญก็เป็นสิ่งที่ยากนั่นเอง จะดีชั่วก็อยู่ที่ตัวทำ จะไปสูงจะไปต่ำอยู่ที่การทำทางกายวาจาใจของเรานั่นเอง เพราะเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงนั่นเองถ้าจิตใจเราสูงด้วยคุณงามความดี มันยินดีในการสวดมนต์ยินดีในการฟังธรรมยินดีในการประพฤติปฏิบัติธรรม เราก็มีปริยัติรู้คัมภีร์นั่นเอง ปฏิบัติดีรู้ รู้ ตามรู้เท่ารู้ทันนั่นเองรู้ไปเรื่อยๆรู้ตามแล้วค่อยเท่าแล้วค่อยทันเอง ตามดูก่อนดูว่าเขาทำอะไรคนดีเขาทำอะไร คนที่ไม่ดีเราก็ ทิ้งเขาไปเราก็ออกห่างจากคนพาลเพราะคนพาลพาลไปหาผิดนั่นเอง แต่ถ้าคบบัณฑิตบัณฑิตก็หามรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ไปหามรรคมีองค์แปดหาโพชฌงค์เจ็ดหาพละห้าอินทรีย์ห้า หาสติปัฏฐานที่สี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่ แล้วท่านก็จะเห็นอริยสัจสี่อย่างแจ่มแจ้งนั่นเองเห็นว่าทุกข์ ในสังขารร่างกายเราต้องกำหนดรู้นั่นเอง เราไม่กำหนดหลงเพราะอะไร เพราะเราพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังฟันเล็บขนผมย้อนไปย้อนมาเราก็ไม่หลงตัวลืมตาย ไม่หลงกายเราก็ไม่ลืมว่าเราแก่ไปทุกวัน ไม่หลงผัวไม่หลงเมียเราก็ไม่ลืมบุญคุณมารดาบิดาผู้มีบุญคุณทั้งหลาย ไม่หลงทำมาหากินเราก็จะทำตามคำสั่งสอนพุทธเจ้า มันฟังธรรม เรื่อยๆไปจนจิตใจคุ้นกับพุทธคุณเหมือนเราฟังเพลงนั่นเอง ขณะที่เราไม่ร้องแต่จิตเราก็ยังร้องไปตามเขาถ้าเปิดเพลงที่เพราะที่เรายินดีในราคะโทสะเมื่อก่อนมันก็ร้องไปตามเขานั่นเอง แต่ทำคำสั่งสอนของพุทธเจ้าเป็นการทวนกระแสกิเลส เราจะพิจารณาตามธรรมของพระพุทธเจ้านั่นเอง เพราะคนดีทั้งหลายทำดีง่ายจะไปทำชั่วยากก็มีการ กั้นสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้นนั่นเอง 2เพียรชำระของเก่า 3ทำบุญกุศลให้ถึงพร้อม 4รักษาบุญกุศลให้เป็นคู่ของบารมี เพราะคนเราไม่มีใครมีอายุมาก มีแต่หมดสิ้นไป ทุกวัน วันนี้วันที่9ศุกร์ที่9กุมภาพันธ์2567มันก็จะผ่านไปแล้วนั่นเองพรุ่งนี้ก็วันที่10ขึ้น1ค่ำเป็นวันขึ้นที่จะขึ้นในการสร้างคุณงามความดีเหมือนพระจันทร์ข้างขึ้นนั่นเอง เราจะทำกิเลสเหมือนพระจันทร์ข้างแรมคือว่ามันจะหมดไปสิ้นไป แล้วก็จะหมดในที่สุดเราก็สร้างคุณงามความดีเหมือนพระจันทร์ข้างขึ้น วันโกนไม่ละวันพระไม่ขาดนั่นเองวันโกนเราก็สวดมนต์ วันพระเราก็สวดมนต์ถึงเราไม่มาในศาลาวัดป่าห้วยหุงหลวงก็ตามเราก็สวดในกลุ่มของเราที่ให้เราได้ยินดีได้ฟังได้น้อมจิตมาฟังธรรมเพื่อจะเป็น เหตุเป็นปัจจัยให้เราได้เกิดความปิติความยินดีนั่นเอง เพราะการยินดีในธรรมย่อมชนะการยินดีทั้งปวง รสแห่งธรรมย่อมชนะรสทั้งปวง ผู้ใดเกียรติชังธรรมเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้านั่นเอง ฉะนั้นเราต้องยินดีในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้จิตใจคุ้นกับการฝึกจิต ฝึกใจให้ยินดีในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่เราฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ในปัจจุบันและอนาคตนั่นเอง เพราะอดีตเราแก้ไขไม่ได้ เราไม่หลงในอดีต เราไม่กังวลในอนาคต ปัจจุปันนันจโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ มีสติอยู่ในปัจจุบันธรรม เราก็จะทำให้คุ้นกับพุทธคุณ เวลาเราป่วย เราใกล้จะตาย เราก็ฟังธรรมได้แนบสนิท เพราะเราสวดมนต์เป็นประจำ เวลาเจอทุกขเวทนา เราก็จะน้อมทำคำสั่งสอนของพุทธเจ้ามาสั่งสอนตัวเองว่า ภาลาหาเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ ภาราหาโรจะบุคคาโร บุคคลแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาลาทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก ภาลานิเคปนังสุขัง การสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุข นิกิปิตวาคารุงคารัง พระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้ว อันยังพลังอนานิยา ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกนั่นเอง ฉะนั้นร่างกายของเรานี่เป็นภาระหนักที่เราต้องหาอะไรมาทานเพื่อจะให้อยู่ได้ หาน้ำมาดื่มเพื่อจะให้เรามีกายตั้งอยู่ได้นั่นเอง หายใจเข้าไปเราก็รู้เพราะอะไร เพราะเราหายใจก็เกิดเข้ามาแล้ว หายใจออกก็ตายนั่นเอง นี่แหละ เราพิจารณาลมหายใจมีการเกิดมีการตายทุกขณะหายใจเข้าออก ให้จิตใจเราคุ้นในการเราเกิดมาเพื่อจะสร้างคุณงามความดีนั่นเอง เราจะคุ้นกับการพิจารณาลมหายใจเป็นการเจริญอานาปานสติในข้อที่9นั่นเอง ฉะนั้นอนุสติ10อย่างที่เราต้องเจริญบ่อยๆ 1 พุทธานุสติ 2 ธัมมานุสติ 3 สังฆานุสติ 4 ศีลานุสติระลึกถึงศีล 5 จาคานุสติ จาคะสิ่งไม่ดีออกไป ลักโลภโกรธหลงออกไป จาคะสิ่งไม่ดีออกไป ความยึดมั่นถือมั่น จาคะออกไป เทวดานุสติที่มีสัมมาทิฏฐิที่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลให้เราได้อยู่นั่นเอง เทวดาที่คุ้มครองรักษา เทวดาที่ดูแลบ้านเรือนของเราก็มีเทวดาสัมมาทิฏฐิ ถ้าเราสวดมนต์อยู่เป็นประจำ เทวดาสัมมาทิฏฐิก็จะเข้ามาสั่งสอนมาเป็นญาติของเรานั่นเอง ญาติทางสายเลือด ญาติธรรมทั้งหลาย เราก็จะมีเทวดานุสติ เราก็จะเจริญกันไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินั่นเอง นี่แหละระลึกถึงเทวดานุสติ เราก็จะมีเทวดาสัมมาทิฏฐิอยู่ใน รูปธรรมนามธรรมของเรารูปธรรมคือร่างกายของเรานามธรรมอยู่ ในจิตของเรานั่นเอง ใน เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเองฉะนั้นเราต้องระลึกถึงเทวดานุสติระลึกถึงเทวดาที่คุ้มครองรักษา ข้อที่7คือกายคตาสติพิจารณากาย มองให้เห็นว่าเป็นสิ่งที่น่าสกปรกโสโครกกินเข้าไปแล้วก็ถ่ายออกมามือ ใส่เข้าไปทางปากแล้วก็มือก็ล้างออกมานั่นเองนี่แหละมือมีทั้งเข้ามีทั้งออกมีการไหลออกเป็นประจำฉะนั้นเราต้องพิจารณา กายคตายสติอยู่เป็นประจำมีของสะอาดมีของสกปรก มีการเกิดมีการตายมีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนี่แหละการพิจารณา กายคตาสติคือว่ากายเวทนาแล้วฝึกจิตแล้วเข้าถึงธรรมนั่นเองนี่แหละเราเป็นคนที่พิจารณากายคตาอยู่สติอยู่เป็นประจำแล้ว เราก็จะเป็นผู้เจริญมรณานุสติ ระลึกถึงความตายนั่นเองข้อที่8ที่เราระลึกถึงความตายสบายนัก มันหักลักหักหลงในสงสารมันหักโลภหลงโอลมานต่างๆได้ นี่แหละการฝึกจิตการพิจารณาความตายถ้าเราอยากรู้ว่าใจเราอยู่ไหนเราต้องกั้นลมหายใจสักพักหนึ่ง มันก็กลับมาสู่ที่กายของเรานั่นเองจิตมันก็จะกลับมาสู่ในกายของเรามันจะวางเฉย เบาสบายนั่นเองนี่แหละใจของเรา ถ้าใจดีก็คิดดีถ้าใจชั่วก็คิดแต่ชั่วฉะนั้นเราต้องพิจารณาว่าจิตเป็นการส่งออกใจเป็นผู้ที่ เยือกเย็นเข้มแข็งเหมือนน้ำแข็งนั่นเอง จิตก็เหมือนน้ำที่มันกระเพื่อมไปในต่างๆใจก็เหมือนมันแข็งมันวางอุเบกขาเป็นสิ่งที่วาง เป็นอุเบกขานั่นเองมี ความวางใจได้เราก็เป็นวางอุเบกขาฉะนั้นเราต้องพิจารณาจิตของเราที่มันไป ในสิ่งต่างๆพิจารณาใจของเราด้วยการพิจารณา มรณานุสติในข้อที่8ข้อที่9คือพิจารณาอานาปานสติหายใจเข้ายาวรู้หายใจเข้ายาวหายใจออกยาวรู้ว่าหายใจออกยาวหายใจเข้าสั้นรู้ว่าหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้นรู้ว่าหายใจเข้าสั้นหรือว่าหายใจเข้าพูด ให้สบายหายใจออกโท ให้สบายจิตใจเราก็ปล่อยวางในกายสังขารของเรา ปล่อยวางในความยึดมั่นในอุปทานในขันธ์ห้าของเรา นางตัณหานางราคานางอารดี เราก็จะไม่ยินดี ในสิ่งต่างๆ นายตัณหานายราคานายอารดี เราก็ไม่ยินดีในบุรุษเพศนั่นเอง เราก็ไม่ยินดีในบ่วงคอของเราคือบ่วงลูกบ่วงหลาน ไม่ยินดีในบ่วงผัวเมียคือบ่วง ข้อมือ ไม่ยินดีในบ่วงเท้าคือทรัพย์สินสมบัติ เราแปลงจากทรัพย์สินสมบัติเป็นโลกิยทรัพย์เป็นโลกุตตรทรัพย์นั่นเอง ฉะนั้นเราต้องพิจารณา อานาปานสติในข้อที่9อยู่เป็นประจำ แล้วข้อที่10อุปมานุสติ พิจารณาอารมณ์สงบระงับนัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบระงับไม่มีนั่นเอง นิพพานังปรมังวดันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนั่นเอง ถ้าเราไม่ทำเป็นธรรมอันยิ่งแล้ว เราก็ไม่มีธรรมวิจยะ ไม่มีการสอดส่องธรรมนั่นเองในโพชฌงค์ข้อที่2 ข้อที่1สติสัมโพชฌงค์ข้อที่2ธรรมวิจยะสมโพชฌงค์ข้อที่3วิริยะสมโพชฌงค์ข้อที่4ปิติสมโพชฌงค์ข้อที่5ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ข้อที่6สมาธิคือความตั้งมั่นสัมโพชฌงค์ข้อที่7คืออุเบกขาสัมโพชฌงค์นั่นเอง ผู้ใดเจริญโพชฌงค์7ผู้ใดเจริญ อิทธิบาท4สามารถอยู่ได้เป็นร้อยปีพันปีก็อยู่ได้เพราะอะไร เป็นผู้ที่ดับโลกทางกายได้ดับโลกทางกิเลสได้นั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราพิจารณาโพธิปักขิยธรรม37ประการมรรคมีองค์8โพชฌงค์7ภละ5อินทรีย์5สติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4แล้วเห็นอริยสัจ4อย่างแจ่มแจ้งเราก็ไม่หลงกายของเรานั่นเอง เรากำหนดรู้กำหนดเพื่อจะเอากายมาสร้างคุณงามความดีเอากายมาสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นนั่นเอง นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านถึงว่า ร่างกายนี้เป็นก้อนทุกข์ก้อนยากก้อนลำบากที่ให้เราพิจารณา รูปร่างกายของเราพิจารณากายนั่นเอง พระพุทธเจ้าเห็น อริยสัจสี่อย่างแจ่มแจ้งเห็นว่าทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไปท่านเราให้เราพิจารณาทุกข์เป็นประจำแล้วเราก็จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเอง แล้วเราก็เพียร ละสมุทัยสิ่งที่มันก่อทุกข์คืออะไร ก็คือนางตัณหานางราคา นางอารดีนายตัณหานายราคานายอารดี กามภพรูปภพอรูปภพที่เราอยากยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ให้เราเพียรละสมุทัยนี่แหละละความยึดมั่นในอุปทานในขันธ์ห้า ให้เราละซึ่ง อวิชชาคือความหลงนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องพิจารณา อวิชชาเพื่อเจริญวิชาของพระพุทธเจ้า วิชาของพระพุทธเจ้ามีตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ย่นย่อเป็นศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ ปัญญาขันธ์ วิมุตติขันธ์ วิมุตติญาณทัศนขันธ์นั่นเอง ฉะนั้นเราต้องละสมุทัยสิ่งที่ก่อทุกข์ จริงจิตส่งออกเป็นสมุทัย ผลของจิตส่งออกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิต คือว่าจิตเจริญมรรคไปเรื่อย ก็เข้าถึงนิโรธคือความดับนั่นเอง จิตเห็นจิตคือมรรค จิตพิจารณาจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงว่านิโรธคือนิพพาน เป็นสิ่งที่เราต้องเจริญมรรคได้ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกทำแล้ว เราก็จะเป็นผู้ที่ มีสติอยู่ในกาย อยู่ในเวทนา แล้วฝึกจิตแล้วเข้าถึงธรรมนั่นเอง ธรรมะคำสั่งสอนของพุทธเจ้าตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ย่นย่อมา รูปเจตสิกจิตแล้วนิพพานนั่นเอง ท่านจะพูดถึงนิพพานเป็นที่สุด ยอดเป็นที่บรมสุข เป็นที่ เราต้องปรารถนาเราต้องทำด้วยกายวาจาใจของเรานั่นเอง ประโยชน์ตนเราก็ทำแล้ว ประโยชน์ท่านเราก็ต้องทำ ประโยชน์อย่างยิ่งเราต้องปรารถนานั่นเอง ประโยชน์ตนเราก็ต้องทำ มีการขวนขวาย มีการดิ้นรนสร้างคุณงามความดีสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นนั่นเอง ประโยชน์ตน ประโยชน์ท่านคือการเกื้อกูลไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินั่นเอง ประโยชน์ท่าน ประโยชน์อย่างยิ่งคือความปรารถนาเพื่อจะ เจริญ บารมี10นั่นเอง ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมีคือการออกบวช ปัญญาบารมีความรอบรู้ วิริยะบารมีความเพียรต่อเนื่อง สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น เจริญเมตตาต่อตนเอง เมตตาต่อผู้อื่น เราก็จะเป็นคนที่ เจริญบารมี10ได้เต็มที่เต็มกำลัง เราก็ปรารถนาสาวกภูมิ เราก็ไปตาม ภพภูมิที่เราปรารถนา ซึ่งความหลุดพ้นเป็นสาวกของพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งนั่นเอง ถ้าเราปรารถนาปัจเจกภูมิ เราก็ต้องสร้างบารมี20คือว่าอุปารบารมี ถ้าเราปรารถนาซึ่งหน่อพุทธภูมิ ปรารถนาเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้า เราต้องสร้างบารมี30ทัศคือปรมัตถบารมีนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องรู้จักว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เราจะอยู่ได้กี่วันกี่เดือนกี่ปี เราต้องพิจารณาตนเอง หาตัวเองให้พบนั่นเอง คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาอะไร ถ้าเราไม่คุมกิเลส กิเลสมันจะคุมเรา ทำให้เราเบียดเบียนซึ่งกัน เราจะเป็นกามโทษนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราเป็นธรรมาธิปไตย ไม่ให้เราเป็นประชาธิปไตย อัตตาธิปไตยหมู่มากลากไป เราจะไม่ลากไปสู่ความทุกข์ยากลำบาก เราจะลากกันไปสู่มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ เพื่อจะไปพระนิพพานสมบัตินั่นเอง เพราะโลกนี้มีแต่สิ่งที่ไม่น่าอยู่ ไม่น่าจะอยู่ต่อไป มันความตายก็ใกล้มาทุกวันทุกวัน ไม่มีใครอยู่ถึง100 ปี อยู่100 ปีก็นิดหน่อย ในที่สุดก็ต้องจากกันไปนั่นเอง ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายอย่าประมาทในวันเวลา อย่าประมาทในชีวิตมัน รักษาธรรม รักษาจิตของเราเข้าสู่ธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้า มีศีล มีธรรม มีกรรมฐาน มีศีลที่เราสมาทาน คือศีลห้า ปัญจพรหมจรรย์ คือการถือเนกขัมมะบารมีทำให้เราไปสู่พระนิพพานได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ผู้ใดยินดีในศาสนาพรหมจรรย์ ย่อมเข้าถึงความบริสุทธิ์ของศาสนาพุทธ ผู้ใดยินดีในปัญญา เราก็จะเข้าถึงความเป็นศาสนาพุทธ ถ้าเราเห็นโทษของการเวียนว่ายตายเกิดในกามภพรูปภพอรูปภพในวัฏฏะสามแล้วเราก็ยินดีในพระนิพพานอันเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงตรัสว่าอเชวกิตมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นั่นเอง ไม่มีใครรู้ว่าเราจะตายวันไหน ฉะนั้นเราต้องบากบั่นขวนขวายสร้างคุณงามความดี บากบั่นสร้างบารมีให้เกิดขึ้นนั่นเอง คนจะข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธา คนจะข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท คนจะหลุดพ้นด้วยความเพียร เราทั้งหลายจะบริสุทธิ์ด้วยปัญญา สัมมาทิฏฐินั่นเอง เจริญสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิแล้ว เราก็เจริญปัญญาเพื่อจะรักษาศีล เพื่อเจริญสมาธิ เป็นสิ่งที่ทำให้เราถึงความหลุดรอดหลุดพ้นจากบ่วงกรรม ที่เวียนว่ายตายเกิดหาที่จบที่สิ้นไม่ได้นั่นเอง การที่เรามีอวิชชา มีความมืดบอด เราต้องแก้วิชาของพุทธเจ้าโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ พอมีวิชาแล้วอวิชชาก็ดับ พออวิชชาดับก็ไม่มีสังขารการปรุงแต่ง สังขารก็ไม่มีวิญญาณ วิญญาณก็ไม่มีนามรูป นามรูปไม่มีสลายนะ สลายนะก็ไม่มีผัสสะ ผัสสะก็ไม่มีเวทนา เวทนาก็ไม่มีตัณหา ตัณหาก็ไม่มีอุปทาน อุปทานไม่มีภพชาติชรานั่นเอง ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด ไปหลายภพหลายชาติเราก็เป็นสายดับนั่นเอง เราจะเป็นสายเกิดอย่ายินดีในการเกิด เพราะการเกิดทุกคราวเป็นทุกร่ำไปนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าอัตถตาโรตถาคตา ตถาคตเป็นแค่ผู้บอกผู้สอนเท่านั้น สิ่งที่จะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติจะกระทำหรือไม่กระทำก็เป็นเรื่องของเราทั้งหลาย เราต้องประพฤติปฏิบัติต้องเรียนรู้ปริยัติรู้คัมภีร์ ปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลสปริเวทรู้แล้วละปล่อยวางนั่นเองละปล่อยวางเองเพราะกิเลสมันก็อยู่ในจิต จิตมันก็อยู่ในกิเลสนั่นเองเราต้องแยกจิตออกจากกิเลสแยกกิเลสออกจากจิตเพื่อจะเข้าสู่ธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้านั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเพียรข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธา เพียรข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท เราทั้งหลายจะหลุดพ้นด้วยความเพียรเราทั้งหลายจะบริสุทธิ์ด้วยปัญญาสัมมาทิฏฐิในวันนี้เราทั้งหลายต่างมาเสียสละเวลามาฟังธรรมเสียสละมาสวดมนต์ให้เราน้อม บุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติน้อมแผ่ไปให้ มารดาแม่ของเราบิดาพ่อของเราครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติทางสายเลือดญาติธรรมทั้งหลาย ที่เราระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีได้เห็นก็ดีไม่ได้เห็นก็ดีใกล้ก็ดีไกลก็ดีรอบๆข้างของเราเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวล หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากความลำบากความเดือดร้อนอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากความเดือดร้อนนั้นถ้าหากมี ความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้กระทำได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบันจงเป็นภาวะ จงเป็นเดชะจงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ